โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับผมผมก็จะมาฟาร์มจาก EP ที่แล้วเลยนะครับผมต่อเลยนะครับผมขั้นตอนแรกของเราก็คือเราจะต้องไปรับ quest ก่อนซึ่ง quest แรกนะครับผมก็ต้องไปรับตรงนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้ quest แรกผมลองเล่นไปแล้วล่ะฟาร์มไปนิดนึงละก็คือนี่ครับผมเจพาที่อะไรนะ officer เนี่ยครับผมแล้วก็กดรับไปเลยอ๋อแต่ผมไปแอบทำมาละ ผมไปใส่ฮาคิมาละนี่ไงเท่ว่าโคตรเท่เลยครับโอเคเดี๋ยวนั่นแหละเราก็ต้องเปิดแล้วก็สู้ไปด้วย นี่เราก็มาเก็บนะครับผม8ตัวนะครับผม ไม่เยอะแล้วไม่น้อยเกินไปนะฮะ โอเคพอเครื่องฮาคิแล้วสวยดีเนาะ เฮ้ยทำไมผมไม่รวมกันวะไปเอารวมกันมัดรวมกันเลยเอารวมกันเลยแล้ว mastery ของผลตอนนี้ เป็น90ละ สามารถใช้ skill C ได้ละ skill C ของผลแสงก็เป็นยิง beam ออกมาจากเท้าเอ้ยแบบว่าลอดวางขานะครับผมตรงไหนวะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามมาเลยน้อง ตามมาน้องนี่ ครับผมนี่ เราฟาร์มไปเรื่อยๆตรงนี้ผมไม่รู้ต้องฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ นี่กด skill C นี่ อย่างแรงครับ จริงๆมันต้องโดดก่อนปะมันถึงจะเท่อะใช่ปะ เดี๋ยวลองโดดดูแบบเผื่อเท่ เท่ไง โคตรแรงอะมาเร็วมาเร็ว มาหลบมุมอะไรอยู่ อุ้ย ตายมีคนมาตีเรา เฮ้ยทำไมมันลอยมางั้นด้วยวะ เราตายเลยนะครับ เดี๋ยวรอเราเวลเยอะกว่านี้ก่อนโถเลือดเราน้อยเถอะ วันหนึ่งเจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอก ไม่เคยไปตีใครก่อนเลยนะ มันต้องมีตัวหนึ่งหลุดไปแน่เลย หายไปตัวหนึ่งนี่ไง เสียเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์ตีตั้งนาน ตอนนั้นที่ผมมาฟาร์มคนเดียวผมก็เจอตรงนั้นนะตลอดเลยโดนตีตลอดตรงนั้น โอเคแล้วเราก็มาตีตรงนี้ต่อนิดนึงแต่เมื่อกี้มันลอยมามันโปรปะ ส่วนใหญ่จะเจอโปรได้ไหมเวลามันมีคนลอยแบบวิ่งวิ่งมางั้นอะ เพราะปกติมันลอยได้ด้วยเหรอ ตอนนี้อยากได้ skill V แต่พอเราตีตรงนี้เสร็จใช่ไหมมันก็จะเลเวลเราก็จะได้อย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็เราอยากตีบอสใช่ไหมเราไปตีบอสกันได้เลยเนี่ยนี่บอสก็มารับตรงนี้นี่ผมก็จะมาตีบอสให้ดูด้วยคลิปเนี่ย แล้วผมก็จะไปวนฟาร์มมันนั้นต่อ เอ้ากระเด็นออกไปเลย ไปตามมาให้มันตามเรามาครับผมรอให้มันเข้ามาข้างในดีกว่า อุ้ยโอ้โหระยะไกลเหรอ ระยะไกลเหรอน้อง อุ้ยโอ้โหตีเราแรงนะพลเรือพลเรือ อุ้ย เมื่อกี้อันตัวเมื่อกี้ที่เรามาตีเราปะไอ้เหี้ยติดป้ายประกาศจับด้วย จำชุดมันได้ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห แม่งฟันเราอย่างเดียวอะแล้วทำไมเราต้องเกิดไกลด้วยเนี่ยเฮ้ย ยิงมันเลยยิงมันเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมีคนบินมาแถวนี้ ได้ยินเสียงมันอัพเวลแถวๆนี้ ไอตัวนี้แก้ว อ่า อือหือ จะบอกกระเด็นไปไหนไม่รู้อะเอาตัวหายเฮ้ย เอานี่ไง มาทำอะไรอยู่ตรงนี้จ้าน้องโอ้โหแล้วมันอัพเลือดแล้วเลือดมันรีเลยกว่าจะหามันเจอ โอ้โห วุ่นวายจัดอะ skill ของไอตัวพวกนี้มันแรงครับผมเวลามันยิงมันแรงเกิน แล้วมันกระเด็นไกลเวลามันยิงอะ ไหนแล้ววะอ่ะถือว่ายกเลยแล้วกันผมไม่เอาละ ผมเปลี่ยนเป็นนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ผมเปลี่ยนย้อนกลับก่อนเปลี่ยนเป็นนี้เลยอันเดียวดีกว่าคุ้มกว่าจริงนั่นแหละเอาเป็นว่า EP นี้มาฟาร์มเล่นๆอย่างนี้แล้วกัน หายแล้วนักหนาวะ สบายกว่าเยอะ ไม่เป็นไร400,000ใช่ไหมอันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ฟาร์ม2รอบก็400,000เหมือนกัน ดีกว่าด้วยไม่น่ารำคาญเท่า ใครอยากตีบอสก็ ตีได้เลยครับแต่ผมขี้เกียจละเพราะผมลองตีไปแล้วทีหนึ่งไงก่อนหน้าที่จะมาเล่นอ่ะมันก็ตีได้ปกตินะนี่ชอบหายอย่างเงี้ยผมก็เบื่อละ พอบอสมันหายตัวปุ๊บเราก็มาเล่นอันนี้ดีกว่า สนุกกว่า เนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ตายไหมมันก็ไม่กระเด็นไง แล้วมันฟันเราไม่เข้าด้วยแหละ แล้วยืนฟันมันอย่างเงี้ยก็แก๊กเงี้ย110เราก็จะเปิดได้ใช่ไหม mastery นั่นนะ เรารวบรวมมาก่อนมาเร็วตรงนี้หวังว่าจะไม่โดนตีอีกนะ เราคงต้องมาฟาร์ม mastery ให้ดูกันละคลิปเนี้ยเปลี่ยนคอนเทนต์เลย เอาแค่ mastery เต็มก็พอแล้ววันนี้ ฟาร์มทีละนิดนะผม เดี๋ยวเราบินไปนี่ไหมเราบินไป สุ่มผลกันไหม น่าสนใจปะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้เรือแล้วบินแม่งเลย ลองฝึกมาแล้วว่ามันก็พอบินได้อยู่ เราไปสุ่มผลกัน แล้วมันไปทางไหนนะเอ้าจะถึงอยู่แล้วนี่นะ ถึงแล้วถึงแล้ว ไม่ต้องใช้ เรือ เดี๋ยวเราหย่อนลงไปบนนั้นเลย เดี๋ยวเราสุ่มเสร็จเราก็รีบไปเลย เอาไปเลยเราอะโอ้ยผลพระ ผมไปละ เฮ้ยมันสูงไป ไปแล้ว กลับมาก่อน รีบๆสุ่มๆแล้วก็รีบกลับมานะเผื่อมันได้ผลอะไรดีๆเท่ๆ เก็บเนาะ เก็บได้ป่าวะเฮ้ยเต็มแล้ววะว้าเต็มแล้วอันนี้น่าเสียดายนะครับผมต้องวางไว้แถวๆนี้ มันวางได้ป่ะแล้วผมแบบจะวางอะมันวางได้เว้ยเอางี้เดี๋ยวผมไปหาคนให้ไหมเอานี่กลายเป็นคอนเทนต์อะไรไปแล้ว ใช่นี้เปล่าวะ เฮ้ยนี่ไง นี่นายเอาเปล่าเอาเราให้ได้ผลตั้งแต่แรกเลยไม่รู้ผลอะไรด้วยอ่ะเฮ้ย โอ้สุดยอดเฮ้ยผลอะไรวะแจมไปแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ยเราเหมือนฮีโร่เลยอะ <laughs> เออนี่แหละนี่แหละเราอยากสร้างมาตรฐานแบบนี้เว้ยเอ้าเรากูทำอะไรเนี่ยอะไปอย่างนี้แล้วกัน ผ่านเมืองนี้ไปก็จะถึงแล้วไอ้นั่นเรา โอ้เท่โอ้สะดวกขึ้นเยอะเลยเนาะไอ้ผลอันนี้เนาะ โอเค เราก็วิ่งกันอยู่แถวนี้แหละเรา มันคนดีไง คลิปแค่20 กว่านาทีอยู่เลย แล้วเราไปกดภารกิจ บอสอีกรอบไหมเออถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะคือมันจะไม่ถูกฆ่าถูกปะเออมันหายตอนนี้บอสหายไปเออช่างมันนะเอานี้แล้วกันปกติแล้วเออบอสหายไปเลยว่ะทุกคนเอาจริงบอสหายไปเลยเห็นไหมนี่วางไม่ได้แล้ว อุ้ย เออดีดีดี ให้ผลนี้หายไปเลย มันลอยมาจากไหนวะ เดี๋ยวบอกว่ามันเริ่มใหม่แล้วอันเนี้ยเฮ้ยมันกลับมาแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยนี่ปิดท้ายเลยตีบอสซะหน่อยมันมาไม่ถึงถ้าไม่ได้ตีบอสอะให้ไปอยู่ในมุมอ้าว ตีกูแรงนี่หว่า เฮ้ยชุบ อย่าให้มันลงไปนะเจ้าเนี้ย จะ อย่าบอกนะว่าโอ้ <laughs> อยู่ไหน มาอีกแล้วข้างนอกอีกแล้วเอาขึ้นมาเร็ว อุ้ยอุ้ย เร็วขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยชุบโอ้โหหลบไม่ได้ กูตีกับมึงโอ้ย มาแล้วน้อง โอ้โหอุ้ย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  เออเห็นแล้วเห็นแล้วมันกระเด็นไปอย่างนั้นอ๋อแค่มันกระเด็นไกลนี่หว่า ลงน้ำไปเลย ถ้าลงน้ำมันจะเกิดใหม่ปะนั่นไงอ๋อเอออย่างน้อยก็ดีกว่าอุ้ย เนี่ยมันชอบหายไปอย่างงี้เว้ย เฮ้ยอ๋อมันเริ่มใหม่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า นี่เป็นไง ต้องใส่เฮ้ยโอ้โห อุ้ย เอ้า มันจะตายอยู่แล้วโอ้โหโดน มันเล่นไอ้เหี้ย ตายได้ยังไงน้อง โอ้โห ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่1อะนะครับน้องๆแค่นี้แหละแม่งเอ้ยที่จะต้องตีอ่ะ โอ้โหยากอะไรอะครับน้องๆอะไรเงี้ยมันนานจังอะ บอสตัวเนี้ยเดี๋ยวตีเดี๋ยวหายอะบอสอะโอ้ยกว่าจะได้เนาะ หมดไปแค่นี้ก่อนวันนี้ผลยังไม่เต็มเดี๋ยวไปทำให้ผลเต็มเดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบเอาแล้วก็ดูคุณก็ดูแค่คลิปแล้วผมฟาร์มยังไงก็พอแค่นั้นเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องแบบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าใครอยากมีอะไรที่อยากจะแนะนำหรืออะไรก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะครับผมอยากจะให้ผมเล่นอะไรก็บอกกันไว้ข้างล่างบ้างนะครับผมเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยแนะนำได้นะก็วันนี้ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม